มาแปรเกมนี้ฉันไม่ออมแล้วนะมาใครจะชนะมันรู้ไป <laughs>
โอ้ โอ้
ไม่ได้จ้ะ
ฮบโอ้ย
ใจเย็น
โอ
โอ้เคโยนโยนเอาให้เข้าค่ะให้เข้า
เยอะ
หยุดเอ้ยยังไม่หยุด
หยุด
หยุดหยุด มาเข้าหนึ่งถ้าเข้าแล้วจิ้มเลยเข้ากี่ลูกก็จิ้มเข้ากี่ลูกก็จิ้มหนึ่งเอา
หยุด
เข้าหนึ่งจิ้มหนึ่งเข้าสองจิ้มสองจิ้ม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 
หยุด
เร็วโยนขวดจะเลี้ยโยนขวดโยนโยนโยนใจเย็นใจเย็นโยน โยน ใจเย็นยายแปรให้เข้าเข้าอีกแล้วยายแปร เอาเลยยายแปรรวดเดียวจบ รวดเดียวจบให้รู้ไปเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม ใจเย็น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 สมาธิต้องมาโอเคจิ้มจิ้มหยุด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 
หยุด
เอามาเรื่อยๆยายเลียนมาเรื่อยๆยายหยุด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 
หยุด
อ่ะอ่ะโยนโยน เอาไหมเอาไหมใจเย็นใจเย็น ใจเย็นยายแปรมาให้เข้าเข้าอีกแล้วยายแปร เข้าอีกแล้วไปไปเรื่อยๆเลยยายแปรเอาให้จบเลยยายเลียนโยนหอนพวกอีรอยคุณหยุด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 ยายแปรเข้าอยู่ลูกสุดท้ายเข้าจิ้มแม่จิ้มจิ้มเออยายเลียนให้เข้าเร็วๆโอ้ยแรกแม่แรกเลยแรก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 โอ้แม่เย็นไปทั่ว ติดพี่สมาธิ
หยุด
โอ้ยเอายายแปรมาเร็วเร็วเร็วใจเย็นเอาเข้าอีกแล้วยายแปร เข้าอีกแล้วเอาไหมเอาไหม
ปั๊บ
หยุด
เอาไหมเอาไหม เอาให้เข้าสิพี่ให้เข้าหยุดหยุดหยุด
หยุด
มามามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมามา
จับหยุด
เอาละ เอาเร็วเร็วเร็ว
เอา
ไม่ได้ยายแปรไม่ได้ยายแปรต้องตั้งก่อน
ลืมลืมเอา
ต้องตั้งขวดก่อนมายายเลี่ยนมา เอาเร็วเร็วยายเลี่ยนเร็วเร็วตั้งใส่ขวดใส่ขวดเร็วเร็วจ้าเร็วเร็วหยุดหยุดยายเลี่ยนหยุดตั้งขวด
หยุด
ยายแปรเหลือสามลูกหยุดค่ะมาโยนให้เข้าสิพี่โยนให้เข้าเข้าเลยยายเลี่ยนเข้าเข้าเข้าโอเค
หยุด หยุด
ตั้งขวด เร็วเร็วเร็ว
บ่ บ่เคย
เร็ว เร็ว
บ่ค่อยกับเจ้าละวะโอ้ลม
เร็วเร็ว
มันลม
หยุดอย่าอย่าเรียกเอาให้เข้าเร็ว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 ยังไหลเร็ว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 
เยอะ
ใจเย็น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 อย่าเรียนมาเรื่อยๆจ้ามาเรื่อยๆ
หยุด
เอาไหมเอาไหมเอาไหมใจเย็นใจเย็นเอาไหมค่ะใจเย็นเราต้องมีสมาธิโอเคหยุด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 
หยุด
เอาให้เขาได้ใจเย็นเร็วๆเอาไหมเอาไหมไม่ต้องรอมามาให้เข้าเร่งหยุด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 
หยุด
เหือบโอเคยายแปร
ปั๊บ
ยายแปรเหลือสอง ยายแปรเหลือสอง ยายแปรเหลือสองตอนนี้สมาธิยายเลียนไม่มีแล้วยายแปรเหลือหนึ่ง หยุดหยุดหยุดยายเลียนเข้าหนึ่งแล้วเร็วยายเลียนเร็วตามมา ตามมาเร็วตามมายังมีโอกาสอยู่เร็วเก็บเก็บเก็บหยุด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  เร็วเร็วยายเลียนลูกเดียวก็จอดได้ ยายเลี่ยนใจเย็นใจเย็น ขี่มาโอเคเร็วยายเลี่ยนเร็ว
หยุด
เอาให้เข้าเอาให้เข้าสักดอกเข้าสักดอกเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร่ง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 กรรมการเติมปิงปองกรรมการเติมปิงปองเร็ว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  เร่งหน่อยค่ะยายเลี่ยนป้าดเสียงลูกเขาจะเก็บเอาไว้
จอด จอด
เข้ายายเลี่ยนเข้า
เดี๋ยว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 
อันไหนเป็นอันไหนมาเนี่ยเอาเอาเอา
เอาเอาเอาเร็วตั้งก่อน
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
โอ้ย
ใจเอาไหมใจเย็นใจเย็น
ขอลูกเดียวค่ะ ว้าว
เข้า
ตั้มตั้มตั้มสิทธิ์พี่ไม่ออมโอ้สิทธิ์พี่ออมเหรอคะ
รางวัลไปเลย
โอ้สิทธิ์พี่ร้องไห้แล้วค่ะโอ้เช้าเตะเย็นเตะ ไป
มา
แพ้ชนะไม่สำคัญสองเราปั่นอันนี้ดีกว่าอ้าวไป
ไปค่ะ
ไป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 วับวับพันมาเลี่ยนเลี่ยนพันมาวันนี้ไม่กินมาม่านะเลี่ยน
ยี่สิบบาท
กินมาม่าคือเก่า
เลี่ยนพาคอยกินมาม่า
ค่ะไม่เป็นไร
เลี่ยนพาคอยกินมาม่าหลายมือแล้วเด้อเลี่ยน
มา มามามาดาวดาวดาว
เดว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 มาเลี่ยนมา
ห้าสิบ
อ๋อยห้าสิบบาทก็ดีค่ะ
หมุนแรงได้ยี่สิบหมุนช้าห้าสิบแล้วจะหมุนยังไง
ไปไปเอาให้มันได้เด้อมาละมามามาละมามาละมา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 
ไป ว้าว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 มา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 ไม่มาทองเลี่ยนมาไม่เลี่ยนมาไม่เลี่ยน
มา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 บ่มาบ่มา
เอาละเลี่ยนเนี่ยบ้านเขา
มาบ่